อยู่ไม่ได้อยู่ใกล้เซเว่น
อ้าวเห็นบรรยากาศป่ายางนะพี่น้องเนาะสำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยบนพิสัยบ้านเฮาครับนะ
บิ๊กซีโลตัส คาฟูนะไม่ได้อยู่ใกล้ เราอยู่กลาง กลางชมพูทวีป
อ่าตอนนี้แอดมินนท์หนออยู่ที่สำนักสงฆ์ชีวีศรีรัตนตรัยนะครับ
มันก็เลย อาอาจจะหาอะไรที่สะดวกสะดวกยากนิดห่นึ่งเนาะ
นี เพิ่นจะมา
มีแต่ความสบาย
คุณหมอตามคุณหมอมิวนะฮะทันตแพทย์หญิงดรจิดาภาสุนทรธนากุลนะครับ
มีแต่ความสบายสบายทำให้สะดวกเนาะ
ไทยบ้านก็ขอความอนุเคราะห์มาว่าทางสำนักสงฆ์นี่
ฉะนั้นแล้วก็หิวข้าวหิวน้ำก็คุยกับแม่ครัวเนาะ
ยังขาดแคลนหลายอย่างนะฮะอยากให้คุณหมอมาเยี่ยมนะครับเมื่อนี้เพิ่นไปถวายเทียน
เพราะว่าเรา เราเตรียมคณะแม่ครัว แล้วก็ภัตตาหาร
อ่าพระราชเทียนพระราชทาน
จัดภัตตาหารไว้รอ
อยู่วัด
ไว้รอคณะสถาญาติโยมที่
ทางรัตนะมานะครับอ่า
มาเป็นมาเป็นบุญกันเนาะ
ทาง
อ่ามีอะไรก็
ก็เลยมามามาต่ออยู่วัดนี้นะครับพี่น้องมาที่สำนักสงฆ์
ลองสอบถามแม่ครัว เดี๋ยวจะได้
ตรงนี้ต่อนะครับนี่มันนี่
อิ่มหนำสำราญเนาะ กองทัพเดินด้วยท้อง
นางรำกะ ตา
คณะพระคุณเจ้าเนาะ
เตรียมการเตรียมการจะรำ
ถ้า
รำบวงสรวงรำถวายนะครับพี่น้อง
พวกเรารับทราบ
ถือไปกัน
ระเบียบการ ขั้นตอนร่วมกันแล้วก็
อ่า
ภารกิจในส่วนตัวก็
นะครับ
คลุมผ้า ทรงจีวร
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวกันก่อนนะฮะเตรียมตัวกันก่อนตั้งแถวเตรียมตัวนะครับ
นุ่งผ้า ทรงจีวรให้เรียบร้อยแล้วก็ผ้าสังฆาฏิ
จ้าก็จะเป็นสำนักสงฆ์ที่อยู่กลางป่ายางเลยนะฮะต้นยางก็อยู่นี่นะครับนี่
ขึ้นที่สบาย ของเรา นะครับ
เพิ่นตั้งมา
เพื่อ
กับสัมภาษณ์ โยมไม่ออกทางนี้บอกว่าตั้งมาประมาณสี่ห้าปีแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นที่ของเจ้าอาวาสนะครับ ของของผู้ที่ดูแลอยู่นี่นะครับ เป็นที่ของเพิ่นมันก็เลยบริจาคให้ นะครับสำนักปฏิบัติธรรมชีวีศรีรัตนตรัยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะครับในคุณหมอมิวจะร่วมรำกับพี่น้องตำบลพระบาทนาสิงห์นะครับ อ่าอ่อนช้อยงดงาม <laughs> ต้องมองให้ทัน <laughs> อ่าลีลางดงามอ่อนช้อยนะครับ เพราะว่าถ้าว่าถึงนางรำนี่ทางบ้านพระบาทนี่ มีแต่ผู้รำงามนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมจะพร้อมนะเพราะเพิ่นออกงานดูนะครับ งานบุญงานอย่างนี้เพิ่นซอยกันดีดีนะครับแต่สะอ่อน นะครับ อ่าอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ชีวีศรีรัตนตรัยนะครับ นี่คุณหมอมิวก็มาร่วมรำกับพี่น้องนะครับ นางรำ ครับ ช่วงในพรรษานี้นะครับ คุณหมอก็นำเทียนมาถวายนะครับ แล้วก็ เข้ามากราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ นี่ พร้อมด้วยมารำร่วมกับพี่น้องจากตำบลพระบาทนาสิงห์นะครับ นะรำกันกลางป่ายางเลยนะคะนี่ อ่านี่ก็จะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ชีวีศรีรัตนตรัยนะครับ หลังจากรำเสร็จแล้วนะครับอ่า
พุทโธสังโฆ
นี่อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรม
พุทโธ พุทโธ
ชีวีศรีรัตนตรัยนะครับ
พุทโธสังโฆ
เดี๋ยวจะเข้ามาถวายเทียนนะครับเข้ามาถวายเทียนพรรษานะครับ
ทดสอบ ทดสอบ
ถวายต้นเงินด้วยนะครับ
ทดสอบ
มี ตาโอ้คุณยายคุณยายมา
ทดสอบทดสอบ ตัวธโมสังโฆ
ตา
ทดสอบ
ทีมแอดมินไทยหนองคายไม่ทิ้งกันนะครับ แล้วก็
รอบเดียวพ่อมารอบเดียว
นี่นะ
เย่
จ้า
เย่ สิไปเอาต่อสถานีหนานวะ
<laughs> จ้า
เย่
คุณยายสวัสดีครับ
แต่มีหลายสถานีเนาะ
มาโดนแล้วว่ะแม่
เออ
ตามมาแต่มื้อเช้าเนาะเอาถ่าถวายเทียนน้ำกันคุณยาย จ้า จ้ามามามา นี่นะครับ ก็ ทันตแพทย์หญิงดรจิดาภาสุนทรธนากุลนะคะมาร่วมถวายเทียน กับทางแอดมินไทยหนองคายไม่ทิ้งกัน
พุทโธ
แล้วก็ชาว
พุทโธโมสังโฆ
ตำบลพระบาทนาสิงห์นะครับ
ทดสอบ พุทโธโมสังโฆ
จ้าโอ้เจ้าเป็น test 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 ไหม
อาต่อไปเราจะได้เข้าสู่ระเบียบทางศาสนาพิธีเนาะ
test ไหม test ไหม สาธุอันนี้เป็นเทียนแล้วก็ดอกไม้
ในการนำพาทอดถวายเทียนพรรษา
จ้า
เทียนพรรษากัน เดี๋ยวถ้ายก มามาใกล้ๆไม่อยู่ไกล
จ้า อ๋อทายกก็เป็นทีมงานเฮาทายกจ้า อ๋อ
อันดับแรกก็คือ ฝ่ายพระรับศีลเนาะสมาทานศีลเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้ายกจะพาถวายพระเทียนพรรษาและก็บริวารทั้งหลายที่มีมาเนาะ
จะเป็นเทียนพรรษาแล้วก็ ดอกบัวหนึ่งคู่นะครับ ที่คุณหมอนำมาถวายแล้วก็พร้อมน้ำดื่ม นะครับ น้ำดื่มเครื่องดื่ม น้ำปานะนะครับ อืมจะเป็น
พระรับศีลก่อนนะครับ
มีดอกไม้ ธูปเทียนนะครับ ตาอ่ะ ไหว้พระรับศีลก่อนนะครับสาธุ
พร้อมนะครับไหว้พระรับศีลครับ อิมินาสกาเลนะ
<laughs> เออ มันยังบ่ได้ฉันบ่ <laughs> ใช่ ทายกยังบ่ใช่กินข้าว
ธัมมัง
อันนี้ปูจ้าสาธุจ้า
อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สา
สว
ธุ
ขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง
ให้เกิดกับชีวิตจิตใจของเฮาเนาะเป็นกองบุญกองกุศลบุญบารมีบุญญาราศีบุญญาธิการ ให้เกิดขึ้นกับชีวิตจิตใจของเฮาตลอดถึง ลูกหลานวงศาคณาญาติก็ดีญาติธรรมดีเป็นบริวารของเฮาก็ดีเนาะสุขสุขคนทุกคนทุกท่านทุกรูปทุกนามทุกครอบครัวตลอดถึงถ้วยเทพเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายที่เพิ่นมาสโมสรสันนิบาตเพื่ออนุโมทนาสาธุการกับกองบุญกองกุศลของเฮาเนาะเออก็บ่ได้ว่ากัน
จ้า อ้าวนับเงินใส่กัน
แต่ว่าก็เตรียมอยู่ดอก ทีแรกว่าสิบ่มี อาจเพิ่นอาจสิอิ่มมาจากโรงทานวัดโพนคำเนาะประเมินสถานการณ์ แต่ว่า
จ้า
ทางแม่ครัวแม่บ้านเฮาเพิ่นก็บ่ไว้วางใจเนาะบ่ไว้วางใจว่าเหตุการณ์สิเป็นไปอย่างไรมาอย่างไรก็เลยมีการเตรียมพร้อมกันพอสมควร ก็เลยมีภัตตาหารเลี้ยงเฮาในเบื้องต้นอยู่ดอกอย่างที่ไล่ก็ได้กินข้าวเที่ยงได้เนาะมื้อนี้
จ้า <laughs>
ข้าวจี้โรงทานข้าวจี้ก็มีแล้วก็ภัตตาหารในส่วนที่จะเลี้ยงเฮาให้อิ่มหนำสำราญภายในช่วงอาหารเที่ยงเฮามื้อนี้เนาะก็ถือว่า
จ้าสาธุ
เตรียมกันพอสมควรเนาะกันละก็เลยดีใจคือกันละว่าญาติโยมศรัทธาที่เป็นฝ่ายแม่ครัวแม่บ้านมีกำลังใจในการที่จะซอยเหลือกันเนาะพระอาจารย์ก็คิดยากคือกันที่แรกยังไงเนาะ
จ้าพระอาจารย์ก็
สามพันสามร้อยห้าสิบบาท
เทศน์นะเทศน์ให้ฟังนะครับจ้า
ต้นเทียนคณะ
จ้า
ที่ศรัทธาร่วมกันมาทั้งหมดเนาะศรัทธาสาธุชนที่ร่วมบำเพ็ญบุญกันมาทั้งหมด
สาธุสาธุสาธุจ้า
สามพัน สามร้อยห้าสิบบาทเนาะสา
อนุโมทนาสาธุ
ธ
สาธุสาธ
โอ้ยก็คิดฮอดุ แต่แต่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้าจะเป็นว่า
จ้า
สมมติว่าเขาเกิดเป็นอ่าอ่าเป็นคนที่มีโอกาสก็มีโอกาสได้บรรลุธรรมเนาะถ้าบรรลุธรรมได้ก็จะเป็นเป็นผู้มีความเลิศทางด้านทิพจักษุญาณก็คือมีตาทิพย์เนาะสามารถยังรู้เห็นจักรวาลโลกธาตุทั้งหลายแสนโกฏจักรวาลให้ทะลุทะลวงนั่นก็คือพระอนุรุทธสาวกอัครสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เลิศด้วยทิพจักษุญาณเพราะว่าชาติใดชาติใดมันก็พยายาม ถวายสิ่งที่เป็นแสงสว่างให้กับศาสนสถานหรือว่าที่ต่างๆที่ต้องการแสงสว่างเพิ่นก็ไปทำบุญด้วย ตามปฏิบูชาเป็นต้นว่าธูปเทียนหรือตะเกียงสิ่งเหล่านี้นำมาซึ่งอานิสงส์แห่งการผลสุดท้ายเพิ่นได้บรรลุอรหันต์เป็นอัครสาวกกับผู้ผู้เลิศเป็นผู้เลิศทางด้านทิพจักษุญาณนั่นก็คืออานิสงส์จากการถวายสิ่งที่เป็นแสงสว่างให้กับสถานที่ที่เป็นปูชนียสถานต่างๆเนาะนี่คืออานิสงส์ หรือว่าเฮาไปเกิดบังเกิดบังเกิดบังเกิดเป็นมนุษย์เฮาก็จะเป็นผู้มีสติปัญญาแตกฉาน ญาณเฮาแก่กล้าแตกฉานทั้งทางโลกทั้งทางธรรมเนาะคิดหยังก็ทะลุทะลวงบ่มีขัดบ่มีของบ่มีค่าเนาะนี่คือคนมีปัญญา ปัญญาด้วยแสงสว่างคือพ่อเฮาให้ให้แสงสว่างเนาะสิ่งใดที่มันมืดมนอนธการในชีวิตของเฮาเฮาก็สามารถเป็นคนที่มีปัญญาคิดทะลุทะลวงแทงปัญหาให้แตกกระจายเข้าใจในความหมายปัญหาต่างๆและแก้ปัญหาใดในที่สุดนี่เป็นผู้เลิศทางปัญญานะถ้าเขาเป็นมนุษย์เนาะถ้าหากเขาไปเกิดเป็นพรหมและเทวดามันก็บอกว่าพรหมและเทวดานี้เขาสู้กันด้วยแสงสว่างผู้ใดมีบุญหลายผู้นั้นจะมีแสงสว่างออกพระวรกายหลายผู้ใดมีบุญหน่อยแสงสว่างอาจจะวรกายกันหน่อยเนาะมันก็เลยเปรียบเทียบกันด้วยแสงสว่างเนาะพวกโลกทิพย์โลกวิญญาณทั้งหลายนี่สู้กันด้วยแสงสว่างเปรียบเทียบบารมีธรรมกันด้วยแสงสว่างอันนี้คือการการที่เขาถวายแสงสว่างก็คืออานิสงส์ตัวนี้ถ้าเกิดเขาไปเกิดในโลกทิพย์เขาก็จะเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยแสงสว่างจากพระวรกายนี่ก็คือแสงสว่างความเป็นทิพย์ทิพยทิพยสมบัติ เนาะอันนี้ก็คือเป็นอานิสงส์เบื้องต้นที่เราพอจะถือตามคติทางพุทธศาสนาเราได้เนาะ หนึ่งทำให้เกิดปัญญาทั้งชาตินี้และชาติหน้าเปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งแสงเทียนสองทำให้สว่างไสวรุ่งเรืองผู้ถวายย่อมได้ย่อมมีความรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญและความสุขสามทำให้คลี่คลายเรื่องราวปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้สี่เจริญด้วยมิตรและบริวารห้าย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายหกเมื่อละจากโลกนี้ไปย่อมมีกายทิพย์อันสว่างไสวควรยินดี เจ็ดเมื่อละโลกนี้ไปย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์แปดหากมีบารมีพอย่อมทำให้เกิดดวงตาคือจักษุจักษุญาณก็คือปัญญาญาณเข้าสู่พระนิพพานได้ในที่สุดอันนี้คืออานิสงส์ของการถวายเทียนพรรษาเนาะอันนี้เบื้องต้นเฮาต่อไปพระอาจารย์ก็สิบ่รบกวนท่าน
สาธุสาธุ
คณะของท่านแพทย์หญิงด็อกเตอร์ของเฮาได้เนาะ
วันนี้มีบุญเบิกบ้านแสงสว่างนะครับแล้วก็บ้านคำคนสว่างนะครับตำบลบ้านเสริมนะคุณหมอมิ้วนะครับ
เพื่อความสะดวกใจเฮา
มาร่วมรำกับชาวบ้านนะครับรำบวงสรวงศาลปู่ตานะครับ
ปั่นปั่นซ้อมใช้กันมาสามปีแล้วนะครับทางคุณหมอเหมียว
อ่า
บังไฟไปเบิ้งบังไฟกับที่ยาโสธรบังไฟไปสิมางามทวนมอนบังไฟคำพ้นก็กำลังแห่มา
อ่า
แต่ละแต่ละแต่ โอ้โอ้โอ้สาวเอ้ย ไปบ่เคยสิเบิ่งบังไฟ ไปเบิ่งบังไฟกับทั้งยาโสธร ไปสิมางามทวนมอน ยาโสธรก็กำลังแห่มาแต่ลันแต่ลันแต่ลันแต่แต่ลันแต่ลันแต่ลันแต่ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ
อ่า
เอาตบมือให้
ท่านพระกำพรทิพย์ด็อกเตอร์นะครับ
ท่านว่าที่สสอีกเดือนหนึ่งในประตูไม่ยังครั
อ่
จินดาภาคุณท
บ
า
รธนกุลนะครับหรือว่าคุณหมอเมียว นะครับที่เพิ่นมา สนับสนุน มาร่วมสร้างสีสัน
อยู่ที่ท่าน้ำวัดไทยนะครับคุณหมอมิวก็มาต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะฮะคุณบวยและชาวคณะนะครับคณะสายบุญกับอาจารย์เรนนี่นะครับ มาร่วมทำบุญแล้วก็มาไหว้พญาพิสัยสัตนคราชมาไหว้หลวงพ่อใหญ่วัดไทยมาลอดถ้ำพญานาคนะครับแล้วก็ ทำพิธีลอยกระทงนะครับลอยเคราะห์ลอยโศกไปแล้วนะครับ ครับคุณหมอมิวก็ ต้อนรับแขกผู้มาเยือนนะครับแล้วก็ ให้ข้อมูลต่างๆเนาะของ อ่า อ่า อืมก็ให้ข้อมูลต่างๆของถ้ำพญานาคของอำเภอพลพิสัยนะแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญ ชวนอ่าทุกท่านไปทานข้าวที่ร้านอาหารโขงวิวนะครับ อ่าพี่น้องบ้านเป่งจานนะครับมาต้อนรับคุณหมอเนาะวันนี้คุณหมอคุณหมอมิวนะครับจะมา ลำนำนะครับอ้าว มาลำบุญเบิกบ้านน้ำกันพี่น้องสวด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 อ่า นี่ ครับ
ในส่วนท่านจะสนับสนุน
อ่า
พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเป็นจานนทองครับในการที่ขอเรียนเชิญท่านครับผม
จ้า คุณหมอมิวพบปะพี่น้องบ้านเป่งจานนะครับ
นะคะวันนี้
มามามาอ่ะ
ทีมงานไทยหนองคายไม่ทิ้งกันนะคะก็นำโดยตัวหมอเองนะคะหมอมิ้วนะคะจิดาภาสุนทรธากุลนะคะ หลายๆท่านอาจจะไปเจอที่โรงพยาบาล แต่วันนี้อยากมาเจอ
อ่าบรรยากาศอบอุ่นนะครับ
ดีกว่าค่ะไม่อยากให้ไปเจอกันที่โรงพยาบาลนะคะวันนี้ก็ทราบว่าเป็นงานบุญของบ้านของชาวบ้านเราก็จะมีบูชาบั้งไฟด้วยนะคะ ตัวหมอเองก็มีความยินดีที่จะสนับสนุนกิจกรรมประเพณีอันดีงามของชุมชนบ้านเรานะคะวันนี้ก็เลยขออนุญาตนำทีมงานนะคะมาร่วมสนุกสนานด้วย
อืมจ้า
นะคะ ขออนุญาตรำถวาย
<laughs> อ่าพี่
นางงามนางงามซอยนี้มีคน ส่งเข้าประกวดนะคะ ด้วยความ เราไปศึกษาจริงๆแล้วทางการแพทย์เนี่ยมีการใช้ต้นกัญชาเนี่ยมารักษาโรคต่างๆเป็นระยะเวลานานแล้วแล้วก็ทางภูมิปัญญาชาวบ้านเองนะคะผู้เฒ่าผู้แก่เองก็ใช้ไอ้ต้นกัญชานี่แหละนะคะเอาไปประกอบอาหารแล้วเอาไปเป็นยารักษาโรคนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเหรียญสองด้านหมด ใช้ให้ถูกมันก็มีประโยชน์ใช้ในทางที่ผิดมันก็สร้างโทษให้กับตัวเองนะคะวันนี้นะคะทางทีมงานไทยหนองคายไม่ทิ้งกันเนี่ย พอปลดล็อกกัญชาเสรีแล้วเนี่ยทราบว่าหลายๆท่านเนี่ยมีความต้องการอยากจะ ได้ต้นกัญชาไปปลูกนะคะเพื่อที่เอาไปใช้เป็นสมุนไพรนะคะแล้วก็เอาไป รักษาโรคบางอย่างได้อย่างเช่นอันนี้หมอจะขออนุญาตอธิบายสรรพคุณในการรักษาโรคนิดนึงนะคะเอาง่ายๆเลยค่ะ ใบของกัญชาเนี่ยถ้าเราเอาไปตากแห้งหรือใช้ใบสดเนี่ยไปต้มกับน้ำร้อนทำเป็นชากัญชาเนี่ยนะคะแล้วเราก็ทานก่อนนอนเนี่ยมันจะทำให้หลับสบายนะคะนี้แซ่บบ้านๆสไตล์บ้านเรานะคะแล้วก็มาทานอาหารพื้นบ้านนะคะอันนี้ก็เป็นปลาที่จับได้ที่พื้นบ้านนะคะปลาอะไรคะเอ่ยปลาหมอเล็กนะคะหรือว่าปลาเข็งนะคะอันนี้จะมีความอร่อยตรงที่มันมีความมันนะคะแล้วก็นอกจากจะทานปลาพื้นบ้านที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาแล้วเรายังมีพืชพันธุ์ ที่หาได้เลยนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ แซ่บ นะคะหน่อไม้ค่ะหน่อไม้
ทัพพีอยู่ไหนคะ
หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้เก็บมาสดๆเลยนะคะจากจากนาเลยนะคะเนี่ยโอ้โห
หน่อกิมซุงค่ะ
เห็นไหมคะกลิ่นหอมฟุ้งเลยนะคะใส่ใบย่านางเยอะๆนะคะใส่ปลาร้านัวๆสักหน่อยนะคะหวานออกมาเลยค่ะ
อืม อืม
อืมน่าทานมากนะคะ
โอเค
น้ำลายเริ่มแล้วนะคะนี่
โห
ค่ะวันนี้มี
ทานอันนี
ทำบุญเช้านะครั้บที่วัดสิงห์ทองนะครับ
จงไปฮอด
บ้านหนองกุ้งใต้นะครับ
คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณครูบาอาจารย์เจ้า คุณปิตา คุณมารดา และญาติกาวงศา สามีภรรยา บุตรีบุตตานัง ยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ล่วงลับไป สู่บรโลกภายหน้านั้น ขอให้มารับเอา
แล้วหลังจาก เฮ็ดบุญตักบาตรเสร็จแล้วนะครับเพิ่นก็จะมาเอาดอกไม้ใส่แจกันนะครับ เตรียมดอกไม้ใส่แจกันนะครับ นี่ ก็เป็นความงดงามทางวัฒนธรรมหมู่บ้านศีลห้านะครับของไทยบ้านหนองกุ้งใต้นะครับ ที่วัดสิงห์ทองนะครับ อ่า โอ้เป็นเห็นหมากเบงงามงามเลยนะครับ เป็นใบสี ใบสีใบสีจ้า นี่นะครับเดี๋ยวก็จะมาซอยกันใส่ดอกไม้นะครับ ใบสีรูปทรงแปลกตา สวยงามนะครับสวยงาม นี่ เท่ากันเป๊ะเลย จ้า จ้า อ่าจ้าสวัสดีครับพี่จ้า มาซอยบน จ้านะ อืมเตรียมดอกไม้แล้วนะครับเตรียมดอกไม้ คุณยายอ่ะ อ่า <laughs> ครับงดงามวัฒนธรรมหมู่บ้านศีลห้านะครับที่บ้านหนองกุ้งใต้นะครับ วัดสิงห์ทองนะครับพี่น้อง เฮ็ดบุญตักบาตรแล้วเราเพิ่นก็มาซอยกันเฮ็ดบายสีนะครับเอาดอกไม้มาเสียบซอยกันนะครับ อืม อืม อืมนะครับก็เอาดอกไม้มาแต่ง นะครับ แต่งดอกไม้ใส่แจกันนะครับจัดเป็นช่อสวยๆ นะครับ จ้า อ่า สวยงามสวยงาม จ้า อืมก็เป็นดอกไม้ที่เพิ่น อ่าญาติโยมนะครับมาซอยเฮ็ดบุญกันเมื่อเช้านี้นะครับแล้วก็มารวม อันนี้แผนกสัตว์จัดขึ้นแจกันสวยๆนะครับนี่ครับ จ้า จ้า อ้าวจ้า ครับ <laughs> อ่าคุณยายร่วมผูกแขนให้คุณหมอนะครับอืม จ้า มาเฮ็ดบุญ บ้านหนองกุ้งใต้นะครับพี่น้องวัดสิงห์ทองนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็สอนคุณหมอนะครับอยากได้เป็น ผู้แทนได้มาซอยพัฒนาบ้านเมืองได้ดูแล ไทยพี่น้องบ้านเฮานะครับพี่น้อง อ่า ขอบพระคุณไทยพี่น้อง บ้านหนองกุ้งนะครับแล้วก็ทุกท่านที่ว่าเอ็นดูเมตตาคุณหมอนะครับอ่า อ่า